ไปไหนดี เราไปทางนี้ นี่ มันก็บอกว่ารถไฟสายสีแดง เขาตรงไปตรงเซเว่นเนี่ยนะคะ เลี้ยว นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็จะเป็นทางเชื่อมนะคะ <laughs> เราเคยมาเดินแล้วหอบมาก บ้าบอคอแตก ไกล อันนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ ราคาถูก ใครที่มาสนามบินแล้ว เนี่ย มากินตรงนี้นะคะ ราคาถูกมาก